มื้อนี้มาทำความสะอาดวัด มานี่ก็สิพาล้างทำความสะอาดพระตัวไปเด้อจ้านี่เตรียมการเตรียมงานเนาะ ล้างทำความสะอาดพระตัวน้ำกันสาธุบุญร่วมกันเด้อจ้าเด้อ ได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อไผก็ได้ ทำความสะอาดทำความสะอาดจ้า วัดเหนือสมสะอาดเขาเด้อจ้าเด้อวัดเหนือสมสะอาด
โดนแล้วบ่มีงานวัดเลย
เริ่มเตรียมงานแล้ว เริ่มเตรียมงานแล้วงานเพิ่นวันที่สิบธันวาเด้อจ้าเด้อ งานฉลองตาตั้งเนาะ รองเจ้าคณะตำบล นี่หยังกับพระครูหยังของกับพ่จื้อชื่อเพิ่น
พระเลขาพระเลขา
โอ้เลขาเจ้าคณะ
ลองพระเลขา
เลขาเจ้าคณะตำบลเนาะ ชื่อเพิ่นชื่อว่าอหยังก็ชื่ออีหลีเพิ่น
พระกิติยากามธรรมโม
เออ พระกิติยะกามธรรมโมติ พระกิติยะกามธรรมโมวัดเหนือสมสะอาดจ้าวันที่สิบเนาะ ที่สิบธันวาฉลองใบตาตั้งเพิ่น เลขาเจ้าคณะตำบลสมสะอาด เลยมาเตรียมงานพี่น้องพากันมาเตรียมงาน ทั้งเทิงเพิ่นกับพากันจับผ้าประดับผ้าเนาะจ้ะ
เดี๋ยวสิพาได้ให้เบิ่ง
อืม เดี๋ยวสิพา พี่น้องเบิ่งพี่น้องซุ้ม ทำความสะอาดเตรียมงานมื้อนี้ก็คนท่านได้หลายดอกพี่น้องมื้ออื่นพุ่นละเขาเจ้าสิมาหลาย เลยพากันมาเตรียมผ้าเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็จังสิมาหลาย นี่ตัวมาล้างน้ำสวงนี่ใส่
โอเค แป๊บนึง
อืม พระตัวไว้ถ้าหาใส่พระเขาให้พระเนาะจ้ะเนาะ พระตัวพระตัว โดนจังล่างเที่ยนึงอันนี้ก็ได้
บุญบุญ
อืม อืมแล้วนี่ก็ค่อยๆพุ่นละ เดี๋ยวเพิ่นตากลมเพิ่นก็แห้งเองเพิ่นดอก นี่เอ็ดไหมมันเพิ่นสิให้เนาะ
ใส่
ยายเอ็ด
เป็นหยัง
เอาเขาก็ซ้อนนั่น ซ้อนฟ้าไก่
อืม
คือพ่อตะกี้น้อยๆบัดนี้มาเห็นอ้วน พระเจ้าเพิ่นบ่สบายแล้วเนาะ ยายเอ็ด
โดนเลยได้นอกวัดเหนือเฮาบ่มีงาน
อืม บุญแล้วนอกจากบุญกฐิน
บุญกฐินกับอันกวนประทีป
อันนี้บุญใหญ่อืม นี่แต่มันฉลองอัน วัดตามเนาะฉลองโบสถ์เนาะ ฉลองโบสถ์ก็จ้ะ ตัดออกมันเกลี้ยงกับเก่ามันก็บ่เศร้าบ่หมองเนาะ
แม่ คนเฮานี่ล่ะ
จีไม่โดนล่ะ
คนเฮาคันบ่ทาแป้งก็เป็นตาเบิ่งอยู่บ่
ว่าเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยหัวงอกแล้วนี่
<laughs>
<laughs> ว่าสิยอมรับเจ้าของเฒ่าเนี่ย เพราะว่าอนาคตสิบ่ได้อยู่บ้านเนี่ยอนาคตนั่น
เฒ่าบ่ จังได๋
เอา ก็เขาสิให้ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานในอยู่ภูเก็ตพุ่นนี่ลูกเขามาทำธุรกิจอยู่หั่น
ห่วย
ได้ลูกเคยฝรั่งเนาะฝรั่งเศสเว้ย
ก็ธรรมดาล่ะ
อืม สิได้ไปเบิ่งตามสถานการณ์นี่
อืม
เช้าก็ตัดกล้วยไว้มันสิสุกทันบ่ทันเอาไปตุ้มผ้าห่มไว้
อืม
กล้วยมันหักคอแต่ว่ามันเคี้ยใหญ่หวีใหญ่นี่แหม่มันบ่ทันได้ตึงคักอยู่กล้วยสุกเขียว
บอก อืม
เอาได้สอไว้อันนึงมันได้สิบเก้าหน่วย เขียใหญ่ มันบ่ทันได้แก่คักวางล้มๆมาแล้วมันหักคอ ก็เลยบ่ตัดมันก็เลยเอาออกอัน นี้เดียว ว่าให้มันตึงตึมกันไปอีกนะว่า
ว่าเด้อ
ลวดจวดจ้าตะปูตะปู
ถือมือเจ้าของเด้อ
ปูตะปู เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่สักก้อนจ้าพี่น้องพามาทำความสะอาดเนาะจ้าเนาะ